สวัสดีครับรายการกินทั่วราชอาณาจักรวันนี้มาเจอกันที่ทางไปโคราชนะครับ วันที่ 18 พฤศจิกา 63 นะครับ ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆเนี่ยบรรยากาศ 23 องศา 23 องศา โอเค เดี๋ยวเราไปกินเกาเหลากัน วันนี้เรามากินเกาเหลา เลือดหมูนาย วีระชัย เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง นี่เข้ามาถึงก็จะเป็น หม้อเกาเหลานะครับ มี แล้วก็มีอาหารมีแกงด้วย แกง ป้าก็จะแกงมาเรื่อยๆนะครับ ป้าเดี๋ยวผมเอาเกาเหลา เกาเหลาหมูบะช่อ
ชอ
นี่แกงเนื้อหน่อไม้ใช่ไหม
อันนี้แกงไก่หน่อไม้
เอาแกงไก่หน่อไม้หน่อไม้เส้นแล้วก็มี
พะโล้ค่ะ
พะโล้ โอเคเอาเกาเหลา
คุณพิเศษหรือธรรมดาคะ
เอา ชามใหญ่เลย
จ้ะ
ชามหนึ่ง ข้าวเปล่าด้วยนะครับ
จ้า
ครับ เดี๋ยวไปนั่งกัน จะมืดๆหน่อย ครับ ควันฉุยเลย พอดีไปธุระที่โคราชแล้วก็เลยแวะมากินร้านนี้แวะประจำนะอร่อยเกาเหลา เนี่ยมันก็จะมีกาแฟมีอะไรด้วยมี อยู่ริมถนนนะ บรรยากาศก็อากาศก็โอเคเลยวันนี้ เนี่ยมาแล้ว ป้าที่นี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อติดกับฟาร์มโชคชัยค่ะ
อ๋อติดกับฟาร์มโชคชัยเลย ร้านก็อยู่ติดกับฟาร์มโชคชัย
หมู่บ้านบางแจ้ง
หมู่บ้านบางแจ้งนะ นี่เขา ฉุยเลย อร่อยเลย แต่หอมนะหอมที่นี่หอมอร่อยมาก ข้าวเลือดหมูวีระชัยนะอยู่ตรงก่อนถึงฟาร์มโชคชัยนิดนึง ทางไป โคราชนครราชสีมา มีหมูบะช่อมี เนี่ยมีไส้ด้วย มีไส้ เนี่ยมีตับ มีกระเพาะ มีเลือดนะ ชอบ มีผัก แหมอยากให้ผู้ชมได้กลิ่นหอมมากหอม ลองมาแวะกันดู อร่อยครับหอม รสชาติมันจะแบบ หอมกระเทียมหอมพริกไทย กลมกล่อมอ่ะกลมกล่อมมากเลย ปกติแกงเนื้อหน่อไม้จะอร่อยนะที่เนี่ยแกงเนื้อหน่อไม้มีแกงเนื้อหน่อไม้ป้าใจดีผมมาหลายรอบแล้วป้าเขาอัธยาศัยดีที่นี่ เนาะโอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะพาไปร้านอร่อยร้านที่ผมลงเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะกินมาแล้วก็อร่อย หรือว่าไม่ก็ เพื่อนจะแนะนำมาเพราะว่าผมเนี่ยเดินทางบ่อยผมก็จะเจออาหารพวกนี้เยอะ นะครับโอเคขอบคุณครับ